Say hi ค่ะทุกคนกลับมาพบกับวีอีกแล้วนะคะใน B'fly lifestyle Willvy เรากลับมาพบกันอย่างนี้เช่นเคยนะคะ เราแต่งตัวเต็มยศขนาดนี้นะคะ เรากำลังจะออกไปข้างนอกกันนะคะ ก็อยู่กันในช่วง Willvy Walk นั่นเองค่ะ โดยที่วันนี้นะคะ เรามีทริปนะคะ ไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะคะแถวย่านอารีนะคะ เราจะมีการไปถ่ายทำคลิป reaction กับเพื่อนๆกัน แล้วก็มีการถ่ายทำคลิปอื่นๆอีกเยอะมากๆเลยนะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ก็จะได้ตามวี่ไปในคลิป vlog นี่แหละว่าจะได้เห็นว่าวี่ทำอะไรบ้างเนาะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงแรมนะคะ แถวอารีเลยจ้า คือไปแค่2 วัน 1 คืนนะคะแต่คือของเยอะมาก เพราะว่าเราไปถ่ายงานด้วยคือขาตั้งกล้องขาตั้งไฟไฟเอ่ยกล้องเอ่ยคือแบบ oh my god ตอนนี้นะคะเราก็ถึง BTS อารีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกำลังรอเพื่อนแพรอยู่ก็คือแบบเสียงดังมาก นี่เจอเพื่อนมวยแล้ว ทำเลยคะ
เทสกล้อง
อุ้ยแต่แบบแสงตรงนี้โอเคอยู่ แต่แบบหน้าเมือกมากนะหัวฟูมากเพราะว่า
หัวนี่คือแบบว่า
ของเยอะมากตรงนี้ นะคะ ตอนนี้เราก็รอแพรมานะคะแล้วเราก็จะไปเช็คอินกันที่โรงแรมนะคะ ชื่ออะไรนะ
JOSHHOTEL
JOSHHOTEL อารีนะคะ ตอนนี้เรารออยู่ที่ทางออกที่3นะคะใครนั่ง BTS มาก็คือ ออกทางออกที่3นะคะ แล้วก็ต่อรถไปนิดนึงนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาถึงห้องพักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นแบบ size mini มากอะทุกคน
ยัดได้ละ
เฮ้ยแต่น่ารักมากเลยนะ เป็นแบบห้องเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่กันต่อนะคะ คาเฟ่ชื่อว่าอะไรนะที่เราจะไป
แคมป์ค่ะ
แคมป์คาเฟ่นะคะ เป็นแบบสไตล์แบบแคมป์แคมป์ออกแคมป์อะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวรอติดตามดู
วิ พอใส่แล้วแบบดีเลยวิววิววิวพอใส่แล้วผมลื่น
ชุดก็แบบพาสเทลเบา เห็นไหมล่าบอกแล้วอะเมื่อกี้นะคะเพื่อนนะคะใส่เจ้าตัวนี้นะคะ เป็นเนงกิมอรินะคะ เป็นมอยส์นะคะ ตัวนี้ ฉีดผมนะคะ ตัวนี้
พอใส่แล้วรีดแล้วแบบ ไปได้แบบเลิศ
Moist Go Mist นะคะ อันนี้ก็คือมีการใส่น้ำยาที่หมักบ่มแบบว่าดงอีบุกรรมแล้วยังเสริมไข่มุกเข้าไปนะคะ แล้วก็มีอาคาเวีย แล้วก็ดอกคาเมเลียจากเกาะเซจูเห็นไหมดอกแดงๆ ตัวนี้คือเลิศมากกลิ่นหอมด้วยนะคะทุกคน นี่เห็นว่าจะผมจริงๆก็คือผมตรงแล้ว
ตอนแรกก็คือผมหนีบยากมาก
เป็นไงแล้วพอใส่ปุ๊บ
ก็หยิบหนีบง่ายขึ้นหนีบง่ายขึ้นแบบเฮ้ยไปดูเดียวใส่นิดนึงสิ
ได้
ใส่นิดนึงนะคะ อุ้ยแต่มันใจใส่แล้วแบบโอเคจริง
คือ เห็นไหมล่ะบอกแล้วเห็นไหมเพื่อนถูกใจ เป็นไงล่ะ ก็สนใจนะคะ ก็ Lifestyle Willvy Shop นะคะเดี๋ยวขึ้น IG ร้านไว้ให้นะคะ แล้วก็ QR code ตรงนี้เนาะก็เข้าไปดูกันได้นะคะ อุดหนุนกันได้ เงินทุกบาททุกสตางค์ก็คือมาทำคลิปให้ทุกคนดูแล้วนะคะ เราเปลี่ยนชุดเรียบร้อยนะคะ เรากำลังจะไปคาเฟ่เด็กแคปกันนะคะ ก็หาที่ถ่ายรูป
จะไปถ่ายไหม
ถ่ายรูปกันนะคะทุกคน
แพร present อะไรอ่ะ
แต่กล้อง
แพร present อะไรก่อน
ตอนนี้เราออกจากโรงแรมมาแล้ว
โดยรวมถ่ายก็คือแบบ กูหมดเซเลบมากเอาจริง
เสร็จแล้ว เรากำลังจะเดินไปร้าน
แต่ปกติเราไม่ค่อยมี feel นี้เลยนะ
ไกลปะ
ประมาณ3 นาที
3 นาทีเราเดินไปใช่ไหม ไปร้าน CampCafe กันนะคะทุกคน
สวยดีปัง
เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน CampCafeAri นะคะ เอาไปข้างในกัน ถึงร้านกันที่เรียบร้อยแล้ว กับร้าน
แซ่บอร่อย
เลยนะจำชื่ออะไรไม่ได้อะ
แคมป์คาเฟ่
คาเฟ่ CampCafeAri นะคะทุกคน หมวกแพร
อะไรส้มยูสุอะไร ยูสุรามอะไรสักอย่าง
ดูแบบเข้มข้นมาก
ยูสุรามเปเป้
หมวยหันแก้วของหมวยมาสิเหมาะกับเสื้อหมวยมากตอนเนี้ยเหมาะกับชุดหมวยแหละ เอาไปอีกค่ะโพสอีกค่ะวิทานเป็นเจ้าตัวฮันนี่ยูสุนะคะสดชื่นมาก นะคะถึงการแคมเปญถ่ายรูปมา
สดใส
ทุกคนคะตอนนี้พี่ก็ออกมาจาก CampCafeAri เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเรากำลังแบบว่าไปสั่งข้าวเที่ยงกินกันนะคะก็ เราสั่งร้านนะคะอิ่มเอื้อนะคะเป็นซีรีส์กินได้ของจริงนะคะไปดูคลิปแยกได้นะคะเดี๋ยววิจะทำในช่วงวิรีวิวนะคะกับร้านอิ่มเอื้อนะคะก็ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคนค่ะตอนนี้เราได้ของมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ LINE MAN มาส่งแล้วเราจะขึ้นไปกินกัน ไปค่ะ คนคะตอนนี้เรากำลังแบบอัดคลิป reaction กันนอกสถานที่นะคะ กับโรงแรมชื่อโรงแรมอะไรนะ JOSHHOTEL <laughs> จอนอีกแล้ว JOSHHOTEL นะคะ นี่เรามาถ่าย reaction กันนะคะกำลังรอ อ่ะเขาเรียกนะโหลดก่อนเมมเต็มนะคะ อยู่กับเพื่อนหมวยเพื่อนแพรนะคะ ฝากติดตามคลิปของพวกเราด้วยนะคะ นานๆจะมาแบบ react แบบ real time แบบนี้นะคะ รีวิวนะคะ เรากำลังจะไปทานร้านย่างเนยอารีกันนะคะ ไม่ไกลจากโรงแรมที่เราพักนะคะ เดี๋ยวเอาไปดูที่ร้านกันเลยนะคะ คือเดินไปนิดเดียวมากอะ แป๊บเดียวเดินออกจากร้านแป๊บเดียวก็คือถึงร้านเลยนะคะ ไปดูว่าที่ร้านเป็นไงบ้างแต่คือตอนนี้ฝนตก อาจจะแบบนั่ง outdoor ไม่ได้อะไรยังไงก็ติดตามดูที่ร้านนะคะมาถึงร้านย่างเนยอารีกันแล้วนะคะทุกคน คนเยอะนะ นี่เรามาประมาณถึงประมาณ5 โมงนิดๆ ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เรากินร้านย่างเนยอารีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือมืด <laughs> สดอุ้ยทุ่มครึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปนี่ค่ะได้น้ำกลับมาคนละแก้ว มึงมืดมากอะ
โอ้โห ผีหลอก
แพ้ มืดแบบน่ากลัวคะตอนนี้นะคะ
กลัว
เรากลับมาถึงห้องพักเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือแบบแสงในห้องคือมืดมากดีนะที่เราเอาไฟวงมาไม่งั้นก็คือแบบถ่ายคลิปอะไรกันต่อไปไม่ได้เลยนะคะ ทุกคนนะคะ ตอนนี้วี่ก็อยู่ที่โรงแรมนะคะ JOSHHOTEL อารีนะคะแต่ตื่นเช้าแบบนี้เมื่อคืนกว่าจะถ่ายคลิปดีฉันเสร็จประมาณตี 2นะคะ เราก็ต้องดื่มราลิซ่าคอลลาเจนนะคะวี่ไม่ลืมที่จะเอามาทานด้วยนะคะ นี่เลยชงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ดื่มเลย เพราะว่ารู้สึกมาแบบว่า energy หมดมาแล้ววันนี้เราจะมีไปคาเฟ่อีกหลายคาเฟ่นะคะ แล้วก็แบบไปถ่ายรูปอะไรอย่างงี้เนาะ ตื่นเช้ามาคือขอกินก่อนเลยนะ เพราะว่าแบบ จะได้บูสต์พลังเนาะ Day two ค่ะ นี่มันคือบาบอลนี่คือจะเช็คเอาท์แล้วก็คือลืมถ่ายวิดีโอนะคะ ลืมถ่าย vlog นะคะทุกคนคือตอนนี้
มัวแต่เข้าห้องน้ำเหรอ
หมดแต่เข้าห้องน้ำกินข้าวคือตอนนี้คือท้องแน่นมาก
คือแป้งนั่งแต่เมื่อคืนแล้ว
เออ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่กันนะคะทุกคนอีกประมาณสัก มันเป็นเหมือนศูนย์รวมคาเฟ่ปะชื่ออะไรนะ กัมนะคะ อยู่ตรงอารีเดี๋ยวเราจะไปตรงนั้นกัน แล้วก็มันจะมีคาเฟ่อื่นๆนู่นนั่นนี่
เราก็อยู่อารีนะ
ตอนนี้เราก็อยู่อารีนะคะเรายังอยู่ที่JOSHHOTEL อารีนะคะรอเช็คเอาท์นะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่เดอะกัมนะคะ เป็นแบบ ร้านคาเฟ่ต่างๆนะคะ รวมคาเฟ่หลายๆคาเฟ่นะคะก็จะมีบางร้านเปิดแล้วบางร้านก็ยังไม่เปิดนะคะทุกคน แต่คือแบบอากาศร้อนมาก ทุกคนคะตอนนี้พี่ก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็แบบเหนียวเนื้อเหนียวตัวมากเลยค่ะอยากจะไปอาบน้ำล้างตัวทำความสะอาดร่างกายนะคะก็ขอจบนะคะคลิป vlog นะคะที่ไปในวันนี้นะคะกับ vlog ล่าสุดนี้ที่ไปทั้งโอ้2 วันอะ2 วัน 1 คืนนะคะก็จะจบไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับเพื่อนที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้วีด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเอาไว้นะคะมีการลงคลิปทุกวันเวลาเที่ยงตรงยังไงก็ฝากติดตามด้วยวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
Fuck.